ผมแนะนำนะครับการทำดอกกุญแจพับใน Toyota Vigo นะครับ รุ่นนี้ ดอกเก่าเป็น 3 ปุ่มนะครับ รุ่นใหม่ที่ใส่เป็นกุญแจพับนะครับมี 3 ปุ่มเหมือนกันพับได้นะครับ สะดวกในการเก็บ นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการลงนะครับ ว่าจะลงรีโมทยังไง ครับเราก็จะลงรีโมทแล้วนะครับ เสียบกุญแจครับ รอสักครู่นะครับ หนึ่งครับ 2 3 4 5ครับ เปิด ปิด ปิด off ครับ เปิด on ครับ ปิด off ครับ กดล็อกคลายล็อกนะครับ โอเคครับกุญแจตอบรับแล้วครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ กุญแจเก่าครับล็อก คลายล็อกครับ กุญแจใหม่ครับ ล็อกครับ คลายล็อกครับ เรียบร้อยนะครับ สนใจทำกุญแจพับนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้ที่น้าแด่มครับ 081-281-1259 ครับ ขอบคุณมากครับ